สบายดีครับ
เห็นนะ เห็นนะ
อ่ะอย่างนี้ร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ไม่เจอกันนานเลยวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างอะครับ
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ที่ร่วมงานครับ
อ๋อมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างอ๋อดีครับผมดีดีดีก็ขอบคุณ King Stella มากๆครับที่ให้เกียรติพวกเรามาแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้แฟนๆมาหาเราด้วยครับผม
ตัวตา
เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจครับที่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมที่ จองล่วงหน้าไว้นานแล้วเนาะก็ ตั้งตารอที่จะมาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยที่นี่แล้วก็ขอบคุณ King Sela นะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมก็อะไรครับ
อบอวนเหมือนเดิม
อบอุ่นบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆอะไรเงี้ยมีความสงบขึ้นแล้วสำรวมขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองของพวกเราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยที่ได้รับมอบหมายไว้แล้วอะไรเงี้ย
พูดถึงเรื่องความหอมเราชอบกลิ่นประมาณไหน
กินเหรอครับ
แต่ละคนถ้าต้องมี
สำหรับผมนะชอบเป็นหวานๆหน่อยใช่ใช่
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเป็นคนหวานๆเป็นผู้ชายสายหวานก็จะมีความแบบว่า fruity fruity นิดนึงในห้องครับใช่ก็ใช้ King Sela เป็นสีชมพูครับ ใช่ใช่ในห้องครับ
เจมา
ครับผมก็จริงๆชอบทุกสีเลยครับผมแต่ว่าถ้าส่วนตัวนะผมจะเอา ลัชราวนะครับผมไว้ในห้องนอนแล้วก็ไว้ในห้องน้ำครับ ใช่เพราะว่าส่วนตัวชอบกลิ่นอย่างนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน fresh fresh หน่อยก็จะชอบสิ่งนี้ครับผม
คิดว่าถ้ามันต้องมีมันต้องมีอยู่ในห้อง ในบ้านเราถ้ามันจะต้องมี
จริงๆมีไว้ทุกห้องเลยก็ดีครับผมเพราะว่าแต่ละห้องก็จะมีหลายๆ feel เนาะห้องไหนที่เราต้องการที่จะพักผ่อนก็จะเป็นอาจจะเป็น calming อะไรสักนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นห้องที่เราอยาก active หน่อยก็เป็นอีกสีหนึ่งเลยครับผมก็ใช้ได้หลายๆ mood แล้วกันแต่ละห้องก็มี การใช้งานที่แตกต่างไปแล้วก็กลิ่นแต่ละกลิ่นก็อยู่ ในความเหมาะสมของแต่ละที่แล้วกันครับผม
เรียกว่าทุกห้องก็คือติดได้เลยทุกกลิ่น
ติดได้เลยทุกกลิ่นใช่
โอ้โหใช่ไหม
ครับ
เขาบอกห้องนี้ห้องนอนกลิ่นนี้
เออจมูกพอจมูกแบบรับไม่ทัน
หรือว่ายังไง
ผมเป็นคนจมูกดีอยู่แล้ว
ไม่
อ่า
ใช่แล้วก็กลิ่นของเขาก็ดีอยู่แล้วด้วยเป็นมิตรต่อธรรมชาติสุดๆครับผม
ถ้าคิดว่าเปรียบเทียบกันอ่ะ
จริง
คล้ายกับสีไหนบ้าง
โค้ดก่อนโค้ดต้องห้องไหนต้องมีกลิ่นไหน
ห้องไหนต้องมีกลิ่นไหนเหรอที่ก็อย่างที่เจมส์นายบอกคือมีหลายๆกลิ่นมันมีสี่ทั้งหมดสี่กลิ่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีสามรูปแบบอะไรเงี้ยก็ซื้อกันแล้วก็ตามความเหมาะสมแหละว่าห้องไหนจะเป็นกลิ่นไหนบ้างอะไรเงี้ยพี่
ห้องนอนแล้วล่ะห้องนอนเราอยากได้กลิ่น
ห้องนอนเหรอครับก็เป็นกลิ่นสีชมพูผมชอบสีชมพูแล้วก็ห้องน้ำอาจจะเป็นสีฟ้าแล้วกัน calm time ใช่
แล้วถ้าต้องหนูอยากให้ได้กลิ่นไหน
อะไรนะครับ
ห้องคุณหนู
รอบเราอ่ะกลิ่นไหน
ต้องคุณหนู
ก็ที่จริงแล้วคุณหนูเป็นอิสระ
เป็นอิสระ
ให้ทั้งหมดเลยสี่กลิ่นฉีดไปเลยสี่กลิ่น
อ๋อ
เป็นแบบผสม
อ๋อ
ใช่ ก็เป็น mix ไปเลย
ถ้าเลือกให้เจมกับโฟร์ค่ะโฟร์จะเลือกอะไรให้เจมเจมอะไรให้โฟร์
ให้เจมเหรอ
ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เจมส์เลือกแบบเมื่อกี้โค้ด
ก็จะเป็น calm time
นี่
อยากให้สงบ ผ่อนคลาย
อืม
ใช่เพราะว่าเราทำงานเหนื่อยมาแล้ว
ของผมก็ เอ้ย
ใช่
<laughs> ของผมก็ตามที่โฟร์ทชอบเลยครับผมก็เป็น Blossom ครับผมเพราะว่าโฟร์ทชอบหวานๆเนี่ยครับ
ให้ฝากฝาก
ครับผมก็ฝาก King Stella ด้วยนะครับผมก็ไปซื้อกันได้ไป สร้างบรรยากาศดีๆภายในห้องภายในบ้านของคุณอะไรเงี้ยก็ใช้ King Stella กัน มีทั้ง 4 กลิ่นเลย
ครับผม
แล้วก็มี 3 รูปแบบก็ไปเลือกสรรได้ตามความเหมาะสมของตัวเองครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
เป็นไงบ้างเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
ใช่
ใช่ มีความสุขมากครับผมก็ได้ไปเจอแฟนๆที่ LA แล้วก็แฟนๆที่เดนเวอร์ครับผมครั้งที่แล้วผมไปเดนเวอร์คนเดียวเนาะครั้งนี้มีโฟร์ทไปด้วยก็สนุกมากๆครับผมแฟนๆก็มี energy ต้อนรับเราอย่างดีครับผมแล้วก็อาหารอร่อยบรรยากาศดีมากครับผมได้ทำอะไรที่ ชอบครับผม
ความแปลกใหม่ในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
เอออะไรใหม่ๆที่เราไปรู้สึกแบบว่าไม่เคยเห็นหรือว่าว้าว แฟนคลับที่นั่นเป็นยังไง
คุณมีไหม
มีผมรู้สึกว่าแฟนคลับที่อเมริกา energy ดีมากเลยครับเวลา เขาถามว่า Can I do like who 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 if I go to Thailand
บิวเห รอบิวเหรอแก
เออบิวบิว
ใช่เขาถามว่าถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยมาไทยแลนด์เขาสามารถโฮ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 ใส่ได้ไหมจะตกใจไหมเขาบอกโอเคทำได้อะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติว่ามีกลุ่มคนที่ว่าฮู้ฮู้ฮู้ให้รู้ไว้นั่นคือ
คนอเมริกา
มาจากอเมริกาแถวใช่แถวเดนเวอร์
มาจากอเมริกา อ่า
ใช่ครับผมเขาก็
มันเป็นการส่งสัญญาณอย่างเงี้ยเหรอ
มันเหมือนว่าเป็นการ boost energy
เป็นการ ทำให้
บิว
เรานะ
ฮึกเหิม
energy เพิ่ม energy
ใช่
ฮึกเหิมฮึกเหิม
มันเพิ่ม energy แล้วเออแล้วก็รู้สึกว่าเออดีว่ะเป็นอีกวาฟหนึ่งที่เขาทำมาแล้วรู้สึกเอ้ย อะไรวะเนี่ยแต่ว่าเออดีครับ
แล้วเรามีแนะนำไหมว่าถ้ามาเมืองไทยมันจะต้องแบบเบาลงกว่านี้ไหมหรือว่ามันจะต้องแบบยังไงเป็น
แรงอย่างนี้แหละชอบ
เอ้ย ช่วงนี้อาจจะเบาลงหน่อย แต่ว่าเออถ้าสถานการณ์มันโอเคก็เออมามันจอยกันได้ในคอนเสิร์ตนะ
เออจะจอยได้จะจอยได้เดี๋ยวผม
จะได้สนุกไง ใช่ครับผม
เจมอะไรที่รู้สึกใหม่
ไม่ใหม่เหรอ เออ ก็ อะไรแบบเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอยู่ต่อครับผมก็ผมได้ไปดูแบบพวกมหาลัยแล้วก็ดูพวกอะไรที่เขาทำกันไปเจอเพื่อนๆที่นู่นนะครับผมก็รู้สึกเออสนุกดีเป็นอะไรใหม่ๆเนาะผมเพราะว่าก็บรรยากาศมหาลัยที่นี่กับมหาลัยที่นู่นมันต่างกันมากครับผมแล้วก็ได้นี่แหละก็ไปตีกอล์ฟไปทำนู่นทำนี่สนุกครับผมสนุกมาก
แต่เหมือนเลยไปที่มาที่บอกว่าโฟร์ทว่าอยากไปเรียนต่อเมืองนอกเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอยากไปเรียนต่อ
โอ้ยยังไม่ไปผมยังอยู่วงการอยู่
หลายคนตกใจนึกว่าจะตัดสินใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังผมแค่เรียกว่าอะไรเออดูแล้วอุ๊ยน่าเรียนนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ เออในมหาลัยมีโบว์ลิ่งด้วยมีนู่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นบรรยากาศที่แตกต่างแล้วกันก็ชอบครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ไปยังอยู่ในวงการอยู่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ
อยู่นะ
อ๋อยังไม่ได้แบบมีการพักผ่อนไม่ได้มีการแบบ
ยังอยู่ในวงการอยู่
เออเพราะบ้านยังอยู่
บ้านยังต้องทำอยู่ใช่ครับใช่ใช่ไม่แต่ก็อยากอยู่ทุกคนด้วยแหละก็ยังมีความสุขกับการทำงานตรงนี้อยู่ครับผม
บ้านยังสร้างอยู่ แต่มันมีแผนในหัวไหมของเจมเองมันมีแผนในหัวว่าอยากไปตรงนั้นมาเรียนต่อถ้ามันมีโอกาส
ก็อยากเรียนต่ออยู่แล้วครับผมก็ถ้าไว้มีโอกาสละกันแต่ว่าอีกนานเลยครับ
อ่ายืนยันไม่นานเลย
ใช่ อีกนานเลยอีกนานเลยทุกคนไม่ต้องห่วงยังอยู่ให้เห็นหน้ากันอยู่ครับผม
แบบระยะสั้นก็ไม่มี
จากนอกจากแฟนมีตแล้ว
อะไรอะไรนะครับ
แบบระยะสั้นก็ไม่มีใช่ไหมแบบบางทีเขาไปแบบ6 เดือนไปเรียน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยไปเรียน
อ๋อยังครับผมเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนผมไปเรียนแลกเปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไปผมก็ทำงานอยู่ใช่ก็เป็นฝึกงานแทนอันนั้นก็ผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วครับผมก็น่าจะอีกยาวเลยกว่าที่จะได้ไปครับผม
นอกจากแฟนมีตแล้วยังเห็นในจีที่ทุกคนทั้งสองคนไม่ได้ไปใช้ชีวิต
ใช่ใช่ใช่
เป็นตัวเองมันเป็นยังไงบ้างมันดูเป็นเลย
ก็ดีนะผมรู้สึกว่า ก็เป็นอีกวายหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลงรัก
เออเออ
อเมริกานะไม่แปลกใจเลยที่เจมินายมีความรู้สึกอยากจะเรียนต่อเพราะว่าประเทศเขาก็มีวายที่แบบว่าพออยู่แล้วรู้สึกว่า
วัฒนธรรม
เหมือนเราอยู่ที่นี่แล้วเราทำงานทุกวันอะไรเงี้ยชีวิตเรามันก็จะเร็วมากเร็วมากเร็วมากแต่ว่าพอไปอยู่นู่นอ่ะเหมือนชีวิตเรามันช้าลงอะไรเงี้ยเดินไป เดินไปมอบ้างเดินไปแบบว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับมาเล่นกีฬาอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้านของที่เป็น organizer จัดงานอะไรเงี้ยก็ก็มีแบบครอบครัวเขาก็มีหลายคนแล้วเขาก็ดูแลดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่กันทำให้แบบว่ามันเป็นความแบบความสงบอีกอย่างหนึ่งที่มันดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนได้ไปพักผ่อนด้วยครับก็ต้องขอบคุณที่ได้
มันได้ มันได้ relax ขนาดไหน
ใช่ใช่มันได้ไปผ่อนคลายอะไรเงี้ยใช่จากที่ไทยที่เราทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยไปที่นั่นก็แบบว่าอากาศมันดีด้วยแหละก็แล้วก็เย็นเย็นสบายสบายใช่ก็
จอยๆอย่างเงี้ยเหรอ
จอย
ไปพักผ่อนเต็มที่เลยครับพร้อมมาลุยงานที่ประเทศไทยแล้วแต่ว่าคือผมคิดถึงประเทศไทยอยู่แล้วเพราะว่าแฟนคลับเราอยู่นี่คนของเราอยู่นี่อะไรเงี้ย
ถูกต้อง
อ่ะ
แต่ก็มีแฟนที่นู่นด้วยนะแต่ว่าหมายถึงว่าคนของเรามาอยู่นี่ครอบครัวเราอยู่นี่อะไรเงี้ยใช่
อย่างเวลาไปนู่นไปนี่มีคนจำเราได้ไหม
มีนะคือไปห้างผมก็ตกใจเหมือนกันเซอร์ไพรส์มากวันนั้นไปเดินห้างแล้วก็คนที่เดนเวอร์ครับไปห้างแล้วก็ are you Fourth are you Fourth เหมือนแล้วเหมือนเขาจะเปิดรูปตอนที่ไป Fashion Week ให้ดูอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยแล้วเขาขอถ่ายรูปคือโชคร้ายพอดีคือก็ เราเดินทางไปกับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษทีแต่ว่าถ้าเจอกันก็ทักกันได้นะครับผม
เราดีใจมาที่เราเป็นที่รู้จักในทั่วทุกมุมโลกที่เราไป
โหดีใจมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากครับไม่คิดว่าเขาจะรู้จัก ดาราไทยด้วยอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าดาราของเขาก็เป็นฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นตัวเล็กๆที่อาจจะผ่านหน้าผ่าน feed เขาบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากที่อย่างน้อยก็เขารู้จักครับผม
พี่เจเป็นไงได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นโดยที่ยังไม่ต้องทำงาน
ครับผม โดยที่ไม่ต้องทำงานเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ชอบตรงนี้เหรอ
เออก็เรียกว่าอะไรไป recharge แล้วกันไป recharge ตัวเองครับผมแล้วก็พอได้กลับมาได้มาทำงานก็รู้สึกว่าเออมี energy มีนู่นนี่มากขึ้นมี passion มากขึ้นครับผมก็ ผมว่านี่แหละก็มันเป็นอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่า ก็ชอบดีเหมือนกันนะเพราะว่าไปที่นั่นคนก็เรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้รู้จักเรามากขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเนี่ยแหละก็เหมือนที่โฟร์ทพูดเลยก็จะมีแบบเออบางคนก็ทักเราแล้วเราก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ย จำเราได้รู้จักเราด้วยเหรอ มีช่วงหนึ่งผมไปเดินแบบ ผมไปเดิน ห้างสรรพสินค้าอ่ะแล้วก็เออไปเจอบูธของL'Oreal แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย you spokesperson เหรอ เออเขาก็แบบจำเราได้ด้วยแล้วเราแบบดีใจครับดีใจเพราะว่าแบบ ก็อยู่คนละมุมโลกเลยอ่ะแล้วก็แบบเขาก็ยังจำเราได้ยังรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เซอร์ไพรส์ดีครับผม
อีกมุมหนึ่งคือวันเกิดไปชอบวันเกิด เป็นไงบ้างวัน่เกิด
อ่าใช ก็สนุกดีครับ เป็นบรรยากาศใหม่ๆ ก็ไม่เคยได้ไป คือจำได้จะไปเวียดนามจำได้แหละจำไม่ผิดจะไปเวียดนามที่ไปฉลองวันเกิดที่นั่น แล้วก็ครั้งนี้แหละที่ไปที่อยู่อเมริกาอะไร USA อะไรเงี้ยก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆดีเพราะทำงานวันเกิดพอดีครับใช่เขาบอกว่าทำงานวันเกิดจะมีงานทั้งปี
จะได้ทำงาน
อ่า
ดีเลยเข้าทางเลย
เราคิดไงมันได้ทำงานตลอดทั้งปี
เป็นเคส
ดีเลยเข้าทางเลยเพราะว่าชิลอยู่แล้วเพราะว่าป่วยไปแล้วหายป่วยไปแล้ว
เออพร้อมแล้ว
พร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมอยากจะป่วยอีกรอบอะครับผม
เอ้ย
ขอแบบว่าไข้หวัดใหญ่เข้ามาได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยพร้อมพร้อมพร้อม
ไอ้เกมอวยพรเพื่อนไงบ้างเพราะเราอยู่ในช่วงเวลาสำคัญเขาตลอดเวลา
อ๋อเออก็นี่แหละก็อวยพรให้โฟร์ทสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะมีแต่ความสุขอยากทำอะไรได้ทำอย่างนี้ตลอดเพราะว่าโฟร์ทเป็นคนที่มี passion อยู่แล้วครับผมก็ ก็ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันหลายๆหลายๆปีแล้วครับผม
มีต้องมีซื้ออะไรให้เขาไหมหรือว่า เพื่อนเรามีทุกอย่างแล้ว
ซื้อไปแล้วครับซื้อไปแล้วก็ให้ไปแล้วเรียบร้อยครับผมที่อเมริกาครับ
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งตอนวันอะไรกันหรอ ในไลฟ์สดแต่พอไม่เข้าไม่เข้าแล้วก็มันเป็นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
ตอนอะไร อ๋อ
แล้วก็หลับคาอะไรมันคืออะไรพี่อยากให้เรียบเรียงไทม์ไลน์ที่ฟังหน่อยลูก
เออจะถึงก็ต้องไปแยกไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออคุณลองพูดสิ
ก่อน
ว่าทำไมถึงไม่ช่วยดึงเขาเข้าไป
ไม่รู้
เอาเหตุการณ์ใหม่ดิ
มันยังไง
ไม่รู้ก็คือตอนนั้นง่วงไงตอนนั้นง่วงก็แบบแต่ว่านอนไม่หลับเลยก็เลยหาแบบหาอะไรทำเพราะว่าที่
เออ เออ
time zone อเมริกากับที่ไทยอะไรเงี้ยมันต่างกันก็เลยคิดว่าคนที่ไทยแล้วยังไม่หลับ
อืม
เราก็พูดคุยกับคนที่ไทยให้เราง่วงดีกว่าแล้วเราก็เผลอหลับไปในไลฟ์อะไรเงี้ยเออ
ที่จริงคุณหลับปลอม
เอ้าเหรอดูออกเหรอ
คุณหลับปลอม ดูออก
ไม่เป็นไรไม่ต้องงอนนะเพื่อนเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง้อโอเค
เฮ้ย
ใช่
ใน part ของฝั่งเจมินายรู้สึกยังไงบ้างกับเพื่อนที่
คือ
ทักก็แล้ว
อ่ะตั้งแต่ผมเข้าไปใช่ไหมคือผมก็เห็นเขาแบบพูดแบบที่ไม่ได้มองโทรศัพท์อยู่แล้ว
เออ
อืม
เออแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะไม่มองขนาดนั้น
อืม
ผมก็พิมพ์คอมเมนต์ไปเอ้ยเพื่อนรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอันแรกอาจจะเข้าใจแล้วเขาก็พูดไปว่าเอออยากทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอยากนู่นนี่เอ้ยอันนี้เราก็ชอบอันนี้เฮ้ยอันนี้ลืมชื่อเดี๋ยว
เออใช่
เราเราก็เลยแบบเออพิมพ์เข้าไปอันนี้เปล่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เห็น
อ่าอ่า อ่า
แล้วบอกก่อนที่มึงจะคิดนู่นนี่มึงดูนู่นนี่ดูโทรศัพท์หน่อย
เห็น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 
แต่ก็ไม่ดูผมก็เลยเออช่างมันไม่เป็นไรแล้วเราก็เลยไปไลฟ์เราก็ไปบ่นต่อแล้วพอเขาเข้ามา
อ่า เออ
เราก็ไม่เห็นไง
อ่า
อันนี้ไม่เห็นจริง
อ่
ไม่ได้ไปคาราโอเกะ
ซึ่งโฟร์
นี่ไงก็เขางอนผมด้วยเขาต้องไปผมไลฟ์อยู่แล้วเขาไปเปิดไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งเลยเพื่อที่จะแบบว่าเออเขาเรียก
ใช่
บ่น
ว่าอะไรนะ
ไปบ่น
อะไรไม่รู้เออ
ใช่เขานอนเศร้าคาโทรศัพท์เลยนะหน้าจอแล้วนอนแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อสงสัยจะคิดถึงผมมากเพราะว่าห่างกันไม่กี่ชั่วโมง ก็คิดถึงแล้วอะไรเงี้ยอยากจะพูดคุยด้วยเพราะว่าเพิ่งจากกันไปตะกี้เองอะไรเงี้ยสงสัยเขาคิดถึงผมมาก
เออ เออ เออ
ซึ่งยืนยันว่าโฟร์เห็นหรือไม่เห็นกับคอมเมนต์เจมินายประมาณ10คอมเมนต์
เห็น เห็นแต่ว่า
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
ไม่ คือ เจมีไนน์เข้ามาปุ๊บแฟนเขาก็จะพิมพ์อย่างเดียวเจมีไนน์รับเจมีไนน์ด่วนแล้วรู้สึกว่าทำไมผมต้องทำตาม
อิสระ
ผมมีความคิดเป็นของตัวเองผมมีอะไรเป็นของตัวเองทำไมผมต้องทำตามพวกคุณ
เออ
เออ
โฟร์ทเท่ากับอิสระผมจะให้รู้ว่าโฟร์ทเท่ากับอิสระ
เออ
โฟร์ทเท่ากับอิสระ
เจมคิดไหมว่าปิดไลฟ์แล้วเดินไปเคาะประตูที่ห้องเลยว่าเปิด
<laughs> ผมไปห้องผมไปชั้นเขาไม่ได้แต่หมายถึงเออก็เรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจได้ว่าโฟร์ทเท่ากับอิสระเพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับอิสระเหมือนกันเราก็ไปเปิดอีกไลฟ์หนึ่งเลยใช่แล้วก็เรียกว่าอะไรคือผมพยายามทำให้
ใช่
ทำให้แฟนๆแล้วเพื่อที่จะเห็น moment แต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง
แต่แฟนๆเขาสลับแอคไม่ทันเลยนะต้องไปทางนี้ทีทางบ้านนี้ทีทางไลน์นี้ที
สลับแอคเหรอ
หายไปเลยก็งงว่าเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ตอนแรก หายไปสี่เอ้ยเขาทำอะไรวะอ๋อเจมีไนน์เปิดไลฟ์เขาก็เลยหนีจากไลฟ์ผมไปเลย
อ๋อ
เออกลายเป็น
ไป support ไลน์นี้
กลายเป็นไม่มีคนดูผมไปเลยเออ
เห็นไหมผมก็บอกแล้วว่าเออ
แล้วเราไหมสรุปคือ
เศร้าจัด
เราก็จอยไลฟ์กันเราจะได้แบบเออเห็นไหมล่ะ
เออใช่ใช่
พี่ถามเรื่องสุขภาพหลายคนเป็นห่วงเราสองคน tag team ไปเข้าโรงพยาบาลเดือนนี้เราเข้าเดือนหน้าเราเข้า
ทีมมันเข้ามา
แท็กทีมเข้าโรงพยาบาล
มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการมันเป็นยังไงกับสิ่งที่มันต้องเผชิญอยู่
สลับกัน
กับสิ่งที่มันต้องเผชิญอยู่
ไม่กับสิ่งที่มันต้องแบบว่า
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วหลังจากกลับอเมริกาก็เออก็ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วก็เออ ก็ดีขึ้นครับเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่เออผมคนก็น่าจะแข็งแรงดีอยู่
ผมไม่ยอม
โฟร์ทพี่โฟร์ทตั้งแต่เรื่องตาเนี่ยแต่
ตาใช่ไหม
เออ
เออมีแต่คนทักเรื่องตาก็คือเมื่อเช้าเนี่ยไปหาหมอมาแล้วคือหมอเขาให้ผ่าแต่ว่าผ่ามันจะเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยมันก็แต่งหน้าไม่ได้ก็เลยต้องรอเวลาที่แบบว่าเออหยุดงานแล้วก็ไปผ่าพักสักวันสองวันอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีเวลาว่างไปเลยอะไรเงี้ย
บอกว่ามันเป็นอาการ
มันผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะมันเป็นอาการอะไรสักอย่างหนึ่งก็เกิดจากพักผ่อนน้อยมันมาตอนที่ผมเป็นไข้หวัด
อันนี้เข้าโรงพยาบาลครั้งที่แล้ว
ไข้หวัดครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเป็นแพ็กเกจแต่แพ็กเกจนี้อยู่ยาวหน่อย
เออแพ็กเกจคู่
ใช่แพ็กเกจนี้
แพ็กเกจคู่
ไม่ใช่เสริม
เออแพ็กเกจเสริม
แพ็กเกจเสริมอันนี้เป็นรายปีด้วยไม่ใช่รายเดือนนะรายเดือนหายไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นรายปีก็เลยแต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงคือเดี๋ยวจะไปจัดการบริเวณหน้า
ขึ้นมา
แล้วไม่งั้นถามเลยว่าทำไมก็ต้องผ่ามันเพื่ออะไร
ให้ ก็เพื่อให้มันหายไงพี่
ผมเข้าใจหมายถึงว่า
แล้วคือมันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันเป็นเพราะอะไร
ถ้าไม่ผ่าแล้วมันถ้าไม่ผ่าแล้วมัน
เป็นภูมิแพ้หรือว่าภูมิ
คือตอนนี้
จะใช้ชีวิตได้ไหมหรือ
อะไร
ไม่แต่มันไม่ได้เป็นอันตรายอะไรใช่ไหม
พี่เอาฟังนะผมก็อยู่ดีๆเนี่ยผมหลับใช่ไหมตอนนั้นผมเป็นไข้ใช่ไหม
อ่ะ
เออ
แล้วอยู่ดีๆไอ้เม็ดเนี่ยมันขึ้นมาเฉยเลย
อ่า
แล้วผมก็เอ้ยซวยแล้วก็เลยทำงานไม่ได้ด้วยทำงานไม่ได้เพราะป่วยด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนพี่เคยเห็นนักมวยโดนต่อยไหม
อ่ะ อ่ะ
นะผมโดนนักมวยมันโดนต่อยเลยบวมบวมเป่งเลยแล้วทีนี้ก็เออกำลังหาคลินิกอยู่นะครับก็คลินิกก็เข้าได้นะครับผม
ตาม จริงๆมันมีผลต่อการมองเห็นเราไหมโฟร์
ใช่
ฮะ
อะไรนะ
มองเห็นต่อการ
พี่โบ
มีผลต่อการมองเห็นเราไหมลูก
ก็เบอร์เบอร์เนี่ยคือแบบคือมองไม่เห็นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
คือตาซ้ายมองไม่เห็นเลยอ่ะคือแบบ ตื่นคือวันแรกเป็นมาคือเหมือน
พี่เบอร์หมอไหม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
อ๋อไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นเดี๋ยว
ไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไร
ก็เหมือน ก็เหมือน ก็เหมือนเป็นแผลอะไรเงี้ยเออก็เดี๋ยวจะไปทำให้มัน
เออ
มันเจ็บหรือมันเคืองมันอะไรไหม
หาย ไม่เจ็บมากเลยพี่เจ็บแบบว่าโอ้โห
เหมือนแบบ
ก็เหมือนพี่เคย
ยับยับ
โดนต่อยไหม
ไม่เคย
พี่เคยโดนต่อยไหมเอาสัก
โฟร์เอาเลย
ลองไหมลองไหม
ไม่ต้องสาธิตไม่ต้องสาธิตก็คือมันแค่มีปัญหาการแต่ง
เห็นไหม โอเคพูดโอเคสรุปนะคือไม่เป็นอะไรก็คือรอที่จะไปทำให้มันหายดี
หน้า
เออ
โดยการเจาะหรือการเป็นผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันหายดีก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะไปทำเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวทำไปแล้วแต่งหน้าทับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อ
เออ เออเป็นลูฟี่ไง กลายเป็นลูฟี่ เออ
ก็เลยหาเวลาอยู่ครับผมใช่ไม่ต้องห่วงนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบเท่ๆไปก่อน
เออ
เออใช่หน้าสดก็จะเห็นเป็นแบบว่าแดงๆเต่งๆนิดนึง ก็เท่ๆเหมือนกันแบบว่า feel เออก็ชอบดีนะครับ เป็นสิ่งที่ เป็นช่วงหนึ่งที่พี่เคยแบบว่าเอ้ยเหมือนเอ้ยโฟร์ทไปทำอะไรมาโดนต่อยเหรออะไรเงี้ย
bad ดี bad ดี
อ๋อโทษ
อ๋อไม่ใช่แค่เป็นแบบว่าแผลนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็ได้ไป
ใช่ก็เท่ดี
เป็นประสบการณ์
อ๋อเท่เหรอ
เป็นประสบการณ์ชีวิตแต่ว่าหายแน่นอนมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตครับ
<laughs>
แค่รอเวลาไปรักษาเท่านั้น
ใช่ รอแป๊บหนึ่งใช่เป็นแพ็กเกจที่มันเสริมมา
หล่อแป๊บนึง
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้ว challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้างครับ
คำถามได้
ก็จบแล้วจบแล้ว
challenge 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 กับพี่แบม
challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้าง
พี่แบม
เอานะตึงมาตามแล้วนะตึงช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว
ได้ค่ะแป๊บนึง
นะตึง
challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้าง
ผ่านมาลวกแล้ว
Challenge กับพี่แบม
รวม
พี่แบมก็ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ครับผมก็ทำที่ไทยนี่แหละแล้วก็เขาก็อยาก support T-Pop อะไรอย่างเงี้ยเขาเลยมาทำกับพวกเราด้วยผมก็ได้ไปเต้นกับพี่แบมแล้วก็โฟร์ทก็ได้ไปเต้นเหมือนกันครับผมก็เขาก็เต้นเพลงเราด้วยแล้วเราก็เต้นเพลงเขาด้วยครับผมก็ นี่แหละ <laughs> ก็ไปต่อท่าให้พี่เขาเป็นครั้ง
ออก step ตอนออก step เป็นไงบ้าง
ตอนออก step
หมายถึงว่าตอน
โอ้โหคือต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือที่เห็นเขาไปทำ
พี่แบมต่อท่าเร็วมาก
challenge กับทุกคนเลยอะ
เออเออ
กับวง girl group ไม่ก็ boy group อะคือเขาต่อตรงนั้นเลยแล้วก็เต้นเขาไม่ได้ฝึกมาจากไอ้นั่น
เออก็เลยถามว่าเขามีเวลาในการดูท่าหรือ
คือเพลงผมเขาก็เพิ่งฝึกแล้วก็เฮ้ยทำไมเต้นเก่งกว่าเจ้าของเพลง เต้นกับเก่งกว่าผมอีกแล้วก็เก่ง
เต้นเร็ว
step ดูเป๊ะกว่า
มากใช่ ก็เลยไปหาว่าเออทำไมอ๋อคือมีเพื่อนบอกว่าเออพี่แบมเขามีชื่อเสียงในการแบบว่ารับท่าเร็วแล้วก็เก่งท่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่แปลกใจที่โอ้เป็นแบบระดับ top ในโลกเลยเราอาจารย์เลย
ปรมาจารย์
แล้วเราซ้อมเพลงพี่เขาล่ะ
ใช่ใช่รับท่านเร็วไหม
คือเชื่อว่าคือผมเห็นพี่วันนั้นอะแล้วผมก็งงเว้ยแล้วผมก็มีพี่แบมเป็นไอดอลอีก แบบจริงๆจังๆเลยแล้วผมก็ไปดูเขาเต้นคือเก่งมากๆเลย ชื่นชมมากเลย
กี่ take มาสำหรับเรา
อะไรครับ
ที่ทำ challenge
มาถึงเพลงตัวเองใช่ไหมหลาย take หน่อยพี่เขาเต้นเป๊ะ
ที่เราเต้นเพลงเขาอะ
ที่เต้นกับเขาอ่ะ
กับผมอีก ผมเหรออ๋อสอง take แต่ผมเต้น feel feel อะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้จริงจังผมเต้นไม่ได้เก่งเข้าเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าแล้วซิกมามาเซ
ฟิลฟิล
เหมือนแมวขย้อนขย้อนขน
แมวขย้อนคน
<laughs> อยู่อย่างนั้นใช่ขอเวลาไปฝึกไปบ่มเพาะตัวก่อนนะเดี๋ยวมาเต้นใหม่อีกรอบนึง
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
เกิดจ้า
ขอบคุณครับ
เติมมองตรงก่อน
แมวขย้อนขน